คุณโยมเบญจวรรณวีรกุลคุณโยมชื่ออะไรญาติธรรม
ค่ะ ค่ะ วราพรวีระกุลค่ะ
วราพร
อะไรนะ
วราพร
ว่า
วราพร
วีระกุลค่ะ มาใส่บาตร
อืมว่างใจฟ้าใจแน่ก็ได้เพิ่น
เออไม่ เออ ยังไง มันคนหลายมันมันแสงแดดคือมัน
เอาค่ะ
ตั้งใจที่เราเนี่ย
พ่อ
คือกัน
โอ้มองจะบ่ถือแสงเหมือนกันหรอก
ไปใจอยู่คนว่าบาทนี่แสง
เนี่ยเพราะว่ามันแต่แล้วมามาของเขาคนเยอะกันเลย
เออแค่นั้นแค่นั้นก็ แล้วก็แค่ไว้แค่นี้ก็ได้
แล้วมันถือแสงไม่ไม่เห็นหรอกว่า
แล้วก็ก็
ถ้าถือแสงมันจะเต็มเลยข้างนอกบ้านเต็มหมดเลย
เอาเอาเอาถึงใจให้ดีบ่
สาธุสาธ
เอาไปมาก่อนุ
สาธุสาธุ ตามสบายนะสาธุสาธุ
ว่ามานั่ง
โยมนั่งตรงนี้เลยห้องนี้มีน้ำพร้อมไหมยังสองสามเนี่ย เตรียมแล้วด้วย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สาธุสาธุ
เอาคนละอันอืม
วันนี้คุณโยม เบญจวรรณวีรกุลพร้อมเป็นคุณโยม วิวราพรวีรกุลได้มาทำบุญตักบาตรทั้งคุณพี่คุณน้องมาเป็นแพ็กเกจเป็นคู่เลย <laughs> ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมเบญจวรรณวีรกุลคุณโยมวราพรวีรกุลขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเติม ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเปปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันโตสัพพโรโค วินา
สตุมา
เตภวัตวันดารายโยสุขีติกา
ยุโก
ภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจัง
มุ
ทาปจาวิโนจัตตารโอ
ธรรมา
วัฏฐันติอายุวันโน สุขัง พาลังสาธุสาธุ คนไหนเป็นพี่เป็นน้อง
อันนี้พี่ค่ะแต่ตัวเล็ก
นั่นคุณพี่คุณน้องสาธุสาธุสาธุ
โอ้ย
วีระ